สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ให้มาดูของรางวัลที่เขาแจก ร่วมมือกันทั่วทั้งเซิร์ฟ เดือนเมษายนที่ผ่านมาสำเร็จภารกิจได้อะไรกันบ้างมาดูกันนะครับ นี่ไง มาเปิดจากในซองจดหมายของเกมนะครับอันนี้ก็คือ Moby Dick Extravagant Dorsal Sheet ก็เป็นของ Moby Dick นะ <laughs> ระดับ A หมดเลยไม่รู้มีอะไรบ้างนะ นี่ได้แล้วนี่อันนึงก็จะเป็นใบ Common Contract ของระดับ S Superior กัปตันแล้วก็ใช้ได้นะครับ หรือเมระดับ S ก็ใช้ได้นี่ใช้กัปตันให้เต็มไปเลยแล้วก็ระดับ A Common Contract 10 ใบ 10 ใบ นี่อะไรเอ่ยเนี่ยส่วนที่จะให้เป็น voucher ใช้ไปเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามีโอกาสก็ใช้เป็นชิ้นส่วนเรือระดับ S นะ เดี๋ยวมาเปิดดูก็ได้ครับเดี๋ยวดูของทีละอย่างก่อน Common Contract ระดับ B ส่วนนี้ก็คือ ชิ้นส่วนแตกหัก พวกอาวุธเสื้อเกราะนะ มันจะผสมกัน จะสุ่มว่าเป็นเสื้อเกราะหรืออาวุธก็แล้วแต่เราไปใช้ในการ combine ได้นะครับระดับ A 2 ชิ้น แล้วก็มีชิ้นส่วนเรือแตกหัก3เอาไป combine เอาไปผสม combine ก็อยู่ในกิลนะครับโอเค รับเลยนี่เรียบร้อยรับแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปรับปรุงระบบให้เป็นของปลอบใจช่วงปรับปรุงระบบตั๋ว investment 10 ล้านรับไปเลยกับของต่างๆนะแล้วก็คูปองอ๋อคูปองในของดี <laughs> ที่ผ่านมาคูปอง เห็นแล้วพัดลมใส่หน้าเลย <laughs> อันนี้โอเคโอเค คือพวกเหรียญพวกเนี้ยไอ้ที่สำคัญพวกเหรียญนะไว้อัปเกรดตัวละครเนี่ยผมเอาไว้อัดไว้เยอะได้เลยครับดีดีดีเอาพวกอย่างเงี้ยมีประโยชน์อย่าให้พวกอะไรก็ไม่รู้มาให้เรา อันนี้โอเค คูปองงานคราวนี้งานดีครับเรามาดู เมื่อกี้เราได้ของไปนะมาใช้เดี๋ยวดูสิมาที่ ทูเอามาดูของระดับ S เปิดดูสิอะไรเอ้าเป็นให้ว่า S ก็จริงแต่ว่ามันเป็นชิ้นส่วน A นี่เนาะฮะเป็นใบอย่างเดียวอ่ะคือ เราก็เลือกเอานะครับว่าจะเอาปืนใหญ่เอาอะไร สมอเรือเอาอะไรเข้าใจ แค่2อย่าง 2 ชิ้น <laughs> นึกว่ามาให้เป็นนั้นแล้วเราต้องเอาไปผสมอีกทีนะครับ นึกว่าจะได้ระดับ S เลย ไม่ป๋าเท่าไหร่ <laughs> ก็ยังดีให้ระดับ A มา แต่เราต้องกะเอาว่าถ้าเอา อยากได้สมมติอยากได้สมอเรือจริงๆก็ไปหาสมอเรือระดับ A มาอีก 8 อันกับอันนี้เราได้ 2 อันใช่ไหม ก็จะได้10 อันก็จะเวลา คอมไบก็จะได้เป็นสมอเรือแน่นอนเลย เอาอย่างนั้นนะ สมอเรือที่จะได้จากการผสมของระดับ A ก็จะเป็นระดับ S เอาละเรามาดูในนี้เลยโมบี้ดิก ใช้ทั้งหมดเลยนะครับดูพร้อมกันไปเลยเปิดเลย <laughs> มีแต่ก้อนหินมีแต่พวกอย่างเงี้ยไว้เขาผสมไม่มีชิ้นส่วนอะไรที่มันนั่นเลย <laughs> โอเคนี่ตามที่ให้ดูไว้นะครับ ก็ ยังไงก็ขอบคุณผู้ชมที่มาติดตามนะครับ แล้วก็ยังไงมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ